เนาะสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ครับเจ้าก็มาฮอด เนาะ มาฮอดเข้ามาสระลอยน้ำเนาะ เข้ามาสระลอยน้ำ นี่เลยประตูทางเข้าสระลอยน้ำ นี่ นี่คือ อันนี้เป็นห้องน้ำ เนาะ สระลอยน้ำ ก็สระบ่ใหญ่ แต่ก็ ถือว่า สระบ่ใหญ่แต่ก็ถือว่า น่าฮักดีเนาะ สระลอยน้ำ นี่ อืม สระลอยน้ำแบบ แบบเด็กน้อยให้เด็กน้อยพอได้มา อัน นั่งลีนเนาะ อืม อืม อันนี้เป็นสระลอยน้ำของโรงแรมเนาะ อืม เด้อท่านผู้ชมเด้อ มาเบิ่งสระลอยน้ำนำกันของโรงแรมมันก็ผู้ใดอยากเอาไป อันนั้นน่ะเป็นตัวแบบในการ อันเฮ็ดสระลอยน้ำอยู่บ้านตัวเองก็เฮ็ดเนาะเดี๋ยวมันมีเลิกแปดสิบ เซนเนาะ แล้วก็เมตรสี่สิบก็สุดเหยียดก็เมตรสี่สิบเมตรสี่สิบก็ สิเพียงเพียงหน้าเอิกเฮานี่แหละเนาะ เพียงหน้าเอิกผู้ใหญ่เนาะคันเด็กน้อยก็ถือว่าบ่ได้ล่ะเด็กน้อยก็ ต้องได้ไปเล่นอยู่อยู่บนแปดสิบเซนหั้นเห็นบ่ฮะ เอาผู้ใดสิเอาไป เนาะ เฮียน เฮียนเฮ็ดเนาะสระลอยน้ำหรือว่าโรงแรม เนาะก็อาจจะเอาไปเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลได้เนาะ โรงแรมริชเช่หัวหีน ซึ่งว่าเขาเจ้าก็ได้เว้าในคลิปตัวนึงเป็นโรงแรมที่ว่า อัน สามสี่ดาว เนาะสามสี่ดาวนี่แหละ ก็ถือว่าช่วง ช่วงอัน อันน่ะมีโปรโมชันหั่นน่ะ หรือหรือว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ สิบเก้า นี่หั่น ก็ ก็เขาเจ้าก็มีโปรโมชันว่า ราคาเนาะราคา แบบว่าแนะนำเนาะ อ่าแนะนำ ฉะนั้นจึงค่อยว่าราคาก็บ่เกินพันบาทต่อคืนเนาะ ฉะนั้นจึงค่อยว่า อันน่ะแนะนำให้ท่านผู้ชม ผู้ใดมาเที่ยวหัวหีน เนาะ ก็อยากพักโรงแรมที่ว่าอ่าวไคเดเนาะ คุณภาพก็ อันน่ะสามดาวหาสี่ดาว เนาะ ก็ถือว่า มันเป็นโรงแรมใหม่เนาะ เป็นโรงแรมใหม่เนาะแล้วก็ทันสมัย สะอาดสะอ้างแล้วก็ เนาะ อาหารการกินก็อาหารเช้าอาหารหยังก็ แม่นว่าดีเนาะฉะนั้นจึงค่อยว่าแนะนำให้มาพักอยู่โรงแรมริชเช่หัวหีนนี้ เนาะราคาแม่นบ่เกินพัน เนาะ ต่อคืนเนาะ อันน่ะ ถ้าว่าแม่น อันนั้นน่ะราคาปกติ เนาะในช่วงก่อนโควิดเนาะในช่วงก่อนโควิด แล้วแม่นราคาน่ะแม่น แม่นแม่น สองสามพัน ห้าห้าพันขึ้นเมือเนาะ ต่อคืนเนาะ นั่นน่ะ อันอันนี้แม่นแนะนำเนาะ ฉะนั้นจึงค่อยว่า อันข้าพเจ้าเองก็ ก็บ่แม่นก็เฮาก็ พยายามเลือกโรงแรมที่ว่าหนึ่งสำคัญแม่นราคาบ่แพงสอง โรงแรมที่ว่า อันคุณภาพดีหั้นน่ะ อิงตามเนาะอิงตามเศรษฐกิจของตนเองหั้นแหล้วเนาะก็ จึงค่อยว่ามาเลือกเอาโรงแรมนี้ ฉะนั้นจึงค่อยว่าการเดี๋ยวนี้หั้นเนาะการเลือกโรงแรมหรือว่าการจองโรงแรมหั้นน่ะ มันจะบ่ได้แบบว่าโทรมาจองหรือว่า เนาะหรือว่าอันนั้นน่ะหรือว่ามาแล้วค่อยมาจ่ายเงินแล้วเข้าโรงแรม จะบ่ได้เนาะแบบนั้นหั้นน่ะ แบบนั้นหั่นน่ะ คันผู้ใดมาแบบนั้นหั่นเจอราคานี่เตะเต็มตัวเนาะ สมมุติราคามัน สองสามพัน เพิ่นก็ต้องว่า สองสามพัน เนาะ คันเรามาแบบ แบบมาจ่ายสดอยู่กับที่โลดนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันการบริการโรงแรมนี่มันเป็นระบบทั่วโลกเนาะ เป็นระบบทั่วโลก อันน่ะใช้อันการจองแบบออนไลน์เนาะ เออแบบออนไลน์จะมีการอันจองโรงแรมในราคาที่ว่า อันถ้าสิว่าราคาที่ว่าโปรโมชันว่าซั่นไปหั่นน่ะ ต้องได้ต้องได้จองแล้วก็จ่ายเงินแบบออนไลน์เอาเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจ่ายเงินแบบออนไลน์เอา อันต้องเฮ็ดแบบนั้นหั่น อันอย่างนี้ค่อยว่าข้าพเจ้าเองก็บ่เคยเฮ็ดดอก ที่จริงข้าพเจ้าเองก็บ่เคย ที่จริงก็เฮ็ดเป็นอยู่คันอยากเฮ็ดแต่ว่าข้าพเจ้าหั้นมันมักหลงๆลืมๆก็จึงค่อยว่าได้ให้ลูกหั้นน่ะ ให้ลูกให้เป็นผู้เฮ็ดให้หั้นน่ะ ลูกหั้นสิอยู่อั่นอันนั้นสิอยู่ สปป.ลาวหรือสิอยู่ไสในโลกนี้หั้นน่ะ บ่อนอื่นพู้นน่ะ เขาก็สามารถจองโรงแรมให้ข้าพเจ้าได้เนาะ โดยที่ว่าเขาจะเขาจองทางออนไลน์เนาะ ข้าพเจ้าเพียงแต่เป็นผู้ขับรถมาแล้วก็มาอันน่ะอันมาพักตามโรงแรมที่เขาเจ้าบอกหั้นว่า ที่ลูกบอกว่าจองไว้แล้วเด้อโรงแรมตัวนั้นตัวนั้น ห้องเบอร์เท่านั้นเท่านั้นหั้นน่ะ แต่จึงว่าการจองแล้วแม่นจองทางอันนั้นอันอันน่ะ Agoda เนาะ Agoda หนึ่ง สองจองทางอัน travel dot com สามจองทางอัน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  booking dot com เนาะ แล้วก็มีหลายๆหลายๆอันอัน dot com ที่ว่าเราสามารถจองได้เนาะ วิธีจองแล้วแม่นว่าหนึ่งแล้วแม่นว่าก็ search เข้าไปหั้นละเนาะ search เข้าไปแล้วก็แล้วก็ขอจองเนาะคืนมื้อใดฮะเนาะคืนคืนใดต่อคืนใด คืนที่หนึ่งหาวันที่สองบ่เนาะเช็คอินวันที่หนึ่งเช็คเอาท์ที่สองเราก็เขียนหั้นนะแล้วก็กดกดจองเลยหั้นน่ะกดช่อยบ่คือว่าจองหั้นน่ะเอ่อแล้วละหั้นแล้วละหั้นวิธีมันมีหลายวิธีแล้วก็วิธีอยู่หัวหินนี่มันแบบที่ว่า อ่าหลังจากลูกหันอยู่อั่นอยู่อยู่อยู่ต่างประเทศอยู่บ้านพุ่นแล้วจองแล้วลูกก็จะโทร อันทั้งอัน Messenger มาบอกว่า เนาะ Messenger มามาบอกว่า อันเพราะ อันนั้นแล้วเขาเจ้าก็ copy หรือว่า ถ่ายเอาคลิปเออถ่ายเอา อันนั้นอันนั้นอันใบทะเบียนหั้นนะใบทะเบียนที่จองหั้นนะ เนาะ ใบทะเบียนที่จองหั้น เนาะ มาอันน่ะส่งมาทาง Messenger ให้ข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็เอาใบทะเบียนที่จองหั้นเนาะ ใบทะเบียนที่จองหั้นไปอัน อันน่ะไปแวเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ทั่วประเทศไทยนี่ สามารถแวได้แล้วก็ไปจ่ายเงินอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นหั้น เนาะ จ่ายเงินอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นหั้นแล้ว แล้วก็เอาใบที่ว่าจ่ายเงินเซเว่นอีเลฟเว่นหั้นถือมานำเนาะถือมานำหรือว่าก๊อบปี้แล้วส่งไปให้ลูกอยู่ทั้ง อันที่ว่าผู้จองพุ่นแล้วเขาเจ้าพัวพันหากันแล้วเขาเจ้าก็ ได้ห้องได้หยังไว้ให้เราเรียบร้อยเรามีแต่หน้าที่เรามาฮอดมื้อใดก็ ฮอดยามใดเราก็เข้า นอนโลดอันนี้วิธีของข้าพเจ้าท่านผู้ชมข้าพเจ้า ข้าพเจ้าบ่ได้เฮ็ดเองเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น ก็สิเฮ็ดเป็นอยู่หักขี้คร้านเฮ็ดเนาะให้ลูกเฮ็ดให้ให้ลูกบริการให้เนาะ วิธีหนึ่งล่ะแม่นโอนเงินเนาะ มีหลายวิธีได้แล้วแต่หงแล้วแต่ระบบเขา วิธีหนึ่งอะลูกหั้นจะโอนเงิน มาให้เลยโอนเงินมาให้โรงแรมหั้นเลยเนาะ อันแบบนั้นก็แบบหนึ่งเนาะมันมีหลายแบบเด้อท่านผู้ชมก็บ่ได้มี ผ่านมาข้าพเจ้าเฮ็ดมาแบบนี้หั้นห้าห้า สี่ห้าปีแล้ว เนาะ บ่เคยมีปัญหาจักเทื่อเลยล่ะบ่เคยมีปัญหาว่าโอ้ยโรงแรม โรงแรมกินเงินบ่โดยหยังว่าบ่มีบ่มีปัญหาจักเทื่อถือว่า โอนปั๊บก็มานอนได้ปึ๊บจ่ายเงินนำเซเว่นอีเลฟเว่นปั๊บก็ ถือว่า เอ่อคันเซเว่นอีเลฟเว่นมันต้องได้มา เอ่อนั่นน่ะ ให้ลูกหั้นมาเข้าบอกเขาแล้วเขาก็เขาก็เอาห้องให้ หั้นนะจัดห้องให้เราเรามักห้องเบอร์ใดเบอร์ใดหั้นนะ เนาะ อันนี้แม่น เคล็ดลับอันหนึ่งเนาะก็หลายๆคนก็สิรู้จักหั้นล่ะคันผู้ใด เป็นนักเดินทางเนาะคือข้าพเจ้านี่ ถือว่าเป็นนักเดินทางล่ะชอบเดินทางขับรถไปหั้นไปนี่อยู่ทั่วประเทศไทย เนาะ ทั่วประเทศไทยทั่วประเทศลาวหรือว่าซั่นล่ะ ขับรถเองเนาะ แล้วจั่งค่อยว่า แต่ว่าบ่ได้จองโรงแรมเองจักเทื่อมีแต่ให้ลูกอยู่ทาง เนาะพอลูกเขาเขาเปิดบริษัทว่าซั่นต่อไปเขามีบริษัทของเขาเอง แล้วเขาก็เฮ็ดเวียกนี่มาตลอดซั่นเขาจะค่อยเฮ็ดให้เราเราหั้นมีแต่หน้าที่มานอนโรงแรม เนาะ เขาแนะนำเคล็ดลับต่างๆให้ อันน่ะวิธีการแบบใหม่ๆแบบ modern ใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ อันเนาะได้รู้ได้เห็นนำกัน เนาะ เอา บ่มีหยังก็มีแต่ ฟ้าใหม่ปีใหม่มื้อนี้เป็นมื้อสุด ถ้าสิเว้า มื้อสุดท้ายของตรุษจีนแล้วเนาะมื้อเพิ่นเที่ยวเพิ่นหยัง เนาะมื้อนี้ล่ะมื้อสุดท้ายวันที่สองมื้อสุดท้าย เพิ่นเที่ยวเมื่อวานนี้กับมื้อนี้เนาะ แล้วก็เป็นเบิดเนาะอวยชัยพรให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยทำมาค้าขึ้น ให้ได้เป็นเศรษฐี มั่งมีสีสุข หมดทุกคนเด้อท่านผู้ชม